พามาตลาดไทยค่ะวันนี้พามาเที่ยวตลาดไทยมาซื้อ มาหาซื้อของกิน ตลาดไทย เดินก่อน ปลาปลาปลา ปลาปลาปลาดุกดุก ปลาดุก โอ้ เสียงรถ ปลานิลลา เจอแต่ปลาดุกเลย ปลาดุกสวยๆ ปลาดุกสวยสวย สวย โอ้ปลาช่อน อันนี้ที่เขาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเนี่ย ล้มหรือเปล่า ปลาซ่อนนี่ นี่ปลาช่อนนี่ ว้าว นี่ปลาช่อนใหญ่ว้าว ปลาช่อนใหญ่อ่ะ ว้าวว้าวว้าว ปลา ปลา ปลาทับทิม อุ้ยปลาช่อนใหญ่ ว้าว ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่ ว้า ปลาช่อนกระโดด ปลาดุก ปลาดุกปลาดุก <laughs> ปลาดุกปลาดุก
หนูน้อยหนูน้อยเอาปลา
ปลา อืม ปลาดุก เดินไปหาปลานิลต่อจ้า ว้าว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  เขามอง <laughs> อะไรนะอยู่ในนั้น ก็ปลาดุกเหมือนกัน ปลาดุก
ได้ไหนพี่
โอ้ยทำไมใหญ่จัง
ปลาตัวเล็กนี่นี่
ตัว
นี่ตัวเล็กมีสี่ห้า
เออเอาตัวนั้น ไอตัวนี้มันใหญ่เกินนี่ตัวหนึ่งก็โลกว่าแล้วมั้งนี่
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ก็มีห้าสิบบาทเนี่ยห้าสิบบาทมี
เอาสี่ตัวนะ
สี่ตัว
จ้ะ โอ้
อ้วนนะ
เอาอ้วนๆนี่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 ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่อ้วนไหม ไม่อ้วนไหม ไม่อ้วน นี่เหรอ
นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างเอาอ้วนอ้วนโอ้โอ้โอ้
นี่เหรอ
อุ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่มาก
นี่มันเล็กที่สุดแล้วแหละ แต่ตัวหนึ่ง
นี่มันอยู่ในน้ำอ่ะ นะ
เออพอดีสามโล
โอเคโลละเท่าไหร่
สี่สิบห้าเก้าสิบร้อยสามสิบห้าบาท
โอ้ย ใหญ่ ใหญ่มากเลย ใหญ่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 
สวยมากนะเนี่ยโลห้าสิบบาทจ้ะ ร้อยสามห้าป่ะ ครับ
มันใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ บรรยากาศตลาดไทยค่ะปลา อันนั้นคือปลาทับทิม ทับทิมสวยๆจ้าโอ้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 ว้าวปลาช่อนโอ้ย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  ถ้าเห็นปลา โอ้ จ้าโอ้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  พุ่มเห็นปลาใหญ่ นี่ค่ะธรรมชาติ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ